ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ และเบนเทนพารวยเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่40เนาะค่ะ ปู่ซิน ปู่กันนัดวันที่ 11เนาะค่ะว่าสิวงกลม ล่างกับบนให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้มา ติดตามแนวทางของปู่40 ฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็บ่เว้าหลายเนาะค่ะก็ไปรับชมรับฟังว่า ปู่สิเน้นบนตัวใดเน้นล่างตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เขาไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ตัวนี้ห้าแปดเก้างวดที่ห้าสิบห้าหกเจ็ดเก้างวดที่สามสิบเก้า
ครับผม
เอาเอาสามารถเอาสามสิบเก้างวด
ห้าเก้ายังก็เลยวิ่งวิ่งตัวใดกับปู
ห้าแปดเก้าวิ่งเฉพาะสิบหน่วยนะ
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้าห้าแปดเก้าวิ่งเฉพาะสิบหน่วยนี่มันจะเป็นยังไงนะแต่พอลงไปแล้วนะมันจะเป็นอะไร
สิบหน่วย ครับผม
โอ้ตัวเดียวกันห้าแปดเก้า
แปดเก้า วิ่งเฉพาะสิ้บหน่วยห้าแปดเก้าเอามาจับจับคู่กันกับงวดที่สามสิบเก้า
โอ ครับผม
มันจะได้ห้าหกเจ็ดเก้าเลขเด่นที่ห้ากับเก้าเด่นห้ากับเก้าแปดนี่มาตัวนี้ยังแต่แปด
ครับผม
ถ้าแปดมาจะเป็น จะเป็นหกแปดเจ็ดแปดเท่านั้น
โอ้หกแปดเจ็ดแปดที่ครับผม
ถ้าแปดมา ตัวนี้มันสีกันเท่าวิเคราะห์ดีๆ จะเป็นสิบตัวนี้จะเป็นหน่วย มันจะเป็น ตัวนี้ ตัวนี้มันจะเป็นหน่วย โอ้ฟ้าห้องสั่งสิได้ฟังเจ้ามือ
เออ
ฟ้าห้องอือเจ้ามือเจ้าสิรักหนีตัวนี้
ฟ้า ฟ้าก็ห้องฝนก็ตก
โอ้ฟ้าห้องเออเจ้ามือสิรักหนีที่ปูโอ้ยคือฟังเสียงน้ำมันคือของจองกันเดี๋ยวเนาะปู
จะแต่ว่าเก้านี่สิมาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยมันหน่วยแต่หารมาได้แต่สิบ
อ่านี่สิเป็นหลักสิบเนาะปูเนาะ
วิเคราะห์ วิเคราะห์แค่สามงวดที่แค่แค่สามสิบเก้างวด สามสิบเก้างวด ตัวนี้วิ่งเฉพาะสิบหน่วยได้เนี่ยนะงวดที่ห้าสิบ
ครับผม
โอ้วิ่งเฉพาะหลักหน่วยใช่ครับ
งวดที่ห้าสิบออกห้าสิบก็ได้ เห็นบอบางไหนงวดที่สี่สิบสองออกสี่สอง
ครับผม ครับผม
จะถิ่มอย่าถิ่มมัน
วันที่ห้าสิบออกห้าศูนย์ก็ได้นะปูเนาะ
แต่คนบางดีๆ อาจจะเป็นอาจจะให้แต่โค้งแรกแล้ว <laughs> แต่ว่าหางวดที่ห้าสิบอีดี
ครับผม
งวดที่ห้าสิบจริงๆแต่วันก็มีในนี่บน อันนี้ก็บน
ทั้งหมดมันมีอยู่อยู่แปดคู่บอกปู
อ๋ออะอันนี้ก็บน
แมน
บนนี่เต็มสูตรเนาะครับนี่เนาะ
สุด สุดเต็มเลยนี่
แมนสูตรเต็ม
อันนี้สูตรเต็ม
อืม
ห้องบ่เขียนตั้งแต่หกแปดเจ็ดแปดนี่สองคู่
ครับผม
มันจะเป็นสิบคู่ แต่ว่าเขาเอาตาซ้ำเนี่ย
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าเก้าลักหาหาแปดหาเก้าหาศูนย์หาหนึ่ง
แต่มันก็เขาตาเนี่ย มันก็สิบ่เอาในนี่ก็บ่มีหกกับเจ็ดนั่นมาหันไม่จำเป็นต้องออกแปดกับแปดหกเจ็ดหกแปดนี่บ่เป็นเป็นต้องมาออกเนาะมันจะมีแค่นี้จะเป็นงวดที่สามสิบเก้าบอ
ครับผม ก็ได้เหลืออยู่แปดคู่เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
อันนี้คือหลักสิบมันมันมานี่
ครับผมรักสิบ
หลักสิบสี่ตัว หลักหน่วยสี่ตัว
ครับผมโอ้รักหน่วยสี่ตัว
มันเป็นสิบเป็นหน่วยแล้ว
ครับผม
มันเฮาหาแปดกับบ่มีมันมีใจอยู่นี่ มันหลักสิบมันบ่มีหกกับเจ็ดมันก็เลยหายไปโดยปริยายหายสาบสูญไปในกีบเมฆ
อ่อนปูอ่อนตัวแหล่ๆบ่มีบ่ปูเดี๋ยว FC คิดว่าของปลอมนะครับ
บ่ปลอมแล้วของแท้นี่ล่ะปลอมบ่ปลอมก็แล้วแต่แล้วมังหันอืม
ตัวแหล่ๆสินะครับเนี่ย
แต่ว่าห้องให้แกละอันนี้คือเด็กวิ่งห้องให้โค้งสุดท้ายนั่นละ
กับเลขวิ่งให้โค้งสุดท้าย
มานี่คันจะเขียนตัวแหล่ๆเฮาก็เสียวให้เบิ่งตัวแหล่ๆ
ครับ ตัวแหล่
ครับผม
อืมเอาตัวแหล่ๆกับตัวแหล่ๆนี่นี่
โอ
ๆเออนี่ครับ
ครับผมโอ
้
นี่
แม่นบ่
้ นี่
ตัว
นี่
ครับตัว
แหล่
ล่ะปู่สิ่งที่
เลย
ตัวเดียวกันว่าซั่นล่ะ
ต้องการ
ๆนี่ครับจะมัน
อันนี้อยากให้เบิ่งสูตรเต็มมือ
สูตรเต็มครับ
อ๋อ สุดเต็มของปู่เด้อค่ะ
สูตรเต็ม
กับเพราะว่า
วิเคราะห์ให้
อ่า
งวดที่สามสิบเก้ามันจะเป็นจังซี่
เพราะว่า FC บางคนเขาเจ้าก็จะเบิ่งสูตรเต็มนำเนาะปูเนาะ
เฮาแล้วมาแยกสิบอยากหน่วยนะนี่
อ๋อ บูอยากสิบอยากน้อย
ห้าแปดเก้างวดที่ห้าสิบ
ครับผม
ห้าหกเจ็ดเก้างวดที่สามสิบเก้านะเฮาเอาแค่นี้มาวิเคราะห์กันนะ
ค่ะ อ๋อ
สถิติอยู่ที่งวดที่สามสิบเก้านั่นละมาเฮาแล้วมาแยกสิบอยากหน่วยมันห้ากับเก้าห้ามาสิบอย่างเดียวเก้ามาสิบหน่วยได้นี่
ค่ะ
มันสิมา มันสิมาเก่าๆจังซี่ก็ได้มันสิเป็นจังซี่อันนี้คือเต็มชุดมันมันเฮาก็เลยวงกลม เน้น
ครับผม
เน้นไว้ก่อนสี่คู่แต่ว่าเฮาบ่ทันได้เน้นสุดๆ
เน้นสุดๆ มือ
นี่ละซ้ำนี่ถือเข้ามาสามสิบแปดงวดรวดละ
ครับผม
ค่ะปู
สามสิบแปดงวด
เขาวิเคราะห์แค่
ยังไม่หลุดเนาะปูเนาะ
สามสิบเก้างวดที่สามสิบเก้างวด
ครับผม ก็มีตัวเด่นก็วงกลมให้คือเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนาะปูเนาะ
แม่น
แล้วก็ถ้ามาห้าหลักสิบก็ห้าศูนย์นะสูตรที่ห้าสิบนะครับ พี่น้องปูประกาศ
ห้ากับเก้ามาตัวนี่
ครับผม
งวดที่สามสิบเก้าเด้อห้าแปดเก้ามาตัวสิบหน่วยนี่งวดที่ห้าสิบเด้อ
ค่ะ อ๋อ
อันที่ห้องเฮ็ดเบิ่งได้ล่ะเห็นบ่
ครับผม
ค่ะปู
เป็นงวดที่ห้าสิบ
FC แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะอันนี้คือเต็มสูตรเนาะครับ อันนี้มาเต็มสูตรวงกลมหมายที่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งห้าศูนย์เนาะครับห้าหนึ่ง
โอ้ยเบิ่งบ่คักเว้ยจังซี่ อยากรู้จักก็เอาสูตรไปเฮ็ดเอาก็ได้
ครับผม
โอ้
อ่าไปได้สูตรไปเฮ็ดเอาก็มาเอาได้
นี่ครับตัวแดงๆนะครับพี่น้องท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้ อ่า วันนี้
อยากเห็นตัวแหล่ๆก็ให้
ตัวแหล่ๆ
ก็ให้ได้ตัวแหล่ๆนี่
ครับผม
ครับ
เด้ตัวแหล่ๆบน
ตัวแหล่ๆมันได้ปู
อืม
ตัวแรกๆนี่คือบนเนาะปูเนาะ
อันสมมุติมันเบิดแล้ว มันทุบมันยากนะ
ครับผม โอ้จะมันถูกมันยากก็ได้มาตัวนี้ดิปู
เอาปู หนูคือมักนำใส่ปูเก่าสูตรเนาะ
มากระจัด
ล่างปูให้เต็มสูตรคือกันบ่ปูเต็มสูตรคือกันบ่ล่าง
อันนี้ อันนี้บน
อันนี้บนแต่ว่า
อันนี้เต็มมัน
อะครับผมสูตรเต็มบน
เต็ม
บัดบัดนี้สูตรเต็มล่าง
เป็นเป็นงวดที่สามสิบเก้า
ครับผมงวดที่สามสิบเก้านะปูเนาะ
เขาวิเคราะห์แค่งวดที่สามสิบเก้า
ค่ะปู
ที่สามสิบเก้าเด้อนี่นะ
อันนี้เขาแยกเป็นหลักสิบสี่คูหลักหน่วยสี่คูเน้นสิบคือตัวนี้ห้ากับเก้าอืมมีแค่นี้
ครับผม ครับสูตรเต็ม
ลงลงให้แล้วเขียวเขียวปื้อๆแล้ว
ครับเรียบร้อยนะปูเนาะ
เกี๊ยวปื้อๆที่ปู
เอาบัดนี้เอาจากเขียวๆมาใส่ขาวๆแล้วบัดปู
มันจากเขียวๆมาใส่ขาวๆ
ทั้งเขียวทั้งขาวแล้วบัด งวดนี้จะมาเขียวมาขาวกันเด้อพี่น้อง
อันนี้อันนี้คือคือสูตรเล็กวิ่งมัน
ครับผม
โอ้เลขวิ่ง
ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ด
โอ้สูตรเด็กวิ่ง
เห็นบ่ สูตรเลขวิ่งสามตัวมาสิบหน่วยเห็นบ่
ครับผม
นี่ล่ะงวดที่สี่สิบเก้าก็ออกหกสี่สองครับมันก็มาสี่เนี่ยงวดนี้งวดที่ห้าสิบเท่ากับรุ่นกันต่อ
ครับผม
งวดที่ห้าสิบเด้อพี่น้อง
แอน ห้า
งวดที่ห้าสิบ ห้าแปดเก้ามาตัว
พิจารณาดีๆก่อนลงทุน
ห้าแปดเก้า
อืม
ศูนย์สามสี่สามเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสามหกสาม
เฮา
เจ็ดสามเจ็ดหก
เฮาวิ่ง อันนี้คือเลขวิ่งมันเนาะ
ครับผม
อันนี้คือเลขวิ่งมันที่เฮาให้ไปที่แรกกันมา
ค่ะปู
ครับผมให้ไว้ที่
ค่ะ
นี่
แรกนะปูเนาะเพื่อให้เลขวิ่ง
ไอ้ไปที่แรกคือตัวนี้สูตรเต็มมัน
ครับผม
ตัวนี้ มันก็เดินดีเฮามันเน้นที่สามกับเจ็ด
ครับผม
ถ้าสามกับเจ็ดไม่มาจะมา
แปดหนึ่งแปดห้า
แมนแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าแปดอันสี่แต่ว่าเฮาเน้นแค่สองตัวเฮาเลยมาจับคู่
ครับผม
จับคู่เน้นเน้นสองหลัก หลักสามจะมีสี่ตัว ถ้าสามมาจะมาหน่วยถ้า ถ้าเจ็ดมาจะมาหลักสิบล่างล่างอย่างเดียวนะ
เจ็ดสามกับมักมัก
ตรงตรงไม่ต้องกลับแปดคู่
ครับ
ตรงๆบ่ต้องกลับเด้อพี่น้องค่ะ
โอ้ ตรงๆว่าต้องกลับ
ตรงไม่ต้องกลับ
ประหยัดงบประมาณของเราไป
เดี๋ยวอยู่สี่คู่
ตัวที่กากบาทนี่เห็นไหม
ครับ
ซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้
ตัวนี้ ตัวนี้ซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้
ค่ะถ้ามักก็ซื้อ
แต่ว่าอันตรายคือกันเนาะปูเนาะ
เออถ้ามักก็ซื้อแต่ว่าอันนี้คือเต็มมัน
ครับผม
ค่ะ
เอาตัดตัวนี้ตัวนี้
คือถ้าพาบ่มักตัวที่ปู่ตัดออกอะไปพิจารณา
แม่น ที่แน่ๆเฮาเฮาเน้นมาแล้วนี่มันจะมีแปดคู่ตรงๆไม่ต้องกลับ
ครับผม
ค่ะ
มานี่เขาเริ่มมาเน้นสุดๆ อันนี้เขาเน้นแล้วเด้นี่แปดคู่นี่
เน้นสุดๆคือ
เน้นสุดๆคือ
กลม
ศูนย์สามตรงๆ
กลมเดี่ยวบ่ปู่
ไม่ต้องกลับ
ครับผม
นี่ขนาดล่าง
ฟันธงบ่ปู่
จากพันมาพันแล้วจนวงกลมไม่แห้งแล้วเนาะอืมไปพิจารณาเอา
เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับผมอันนี้คือเต็มสูตรล่างเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม เฮาว่าวันที่สิบเอ็ดเฮาจะวงกลมให้เฮากะเฮ็ดตามนั้น
เต็มสูตรล่างได้พี่น้องแล้วเอาไปพิจารณาเบิ่ง ปูเน้นให้
โอ้
เห็นบ่
เม็ดเดียวคือศูนย์สาม
ปู่เออแม่นความ
เอ
เนาะครับเนาะ
ปู่เนาะ
อ
เน้นเม็ดเดียวศูนย์สามนะครับเด้อ
ปู่ว่าวันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ดจะวงกลมให้ เน้นสุด
เอาค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ปูก็ได้ วงกลมบนล่างให้แล้วเนาะค่ะ พี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอเอาไว้เนาะค่ะล่างปูก็ให้สามศูนย์ตีสามเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะหนึ่งสามเนาะค่ะหกสามเจ็ดสามเจ็ดหกนะคะที่เน้นๆน่ะปูวงกลมให้ศูนย์สามเนาะค่ะพี่น้องบนนะคะปูให้เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งเนาะค่ะ ตัววงกลมให้เนาะค่ะ ก็คือเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็ห้าศูนย์ห้าหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องก็เอาไปจับเสียงลอตเตอรี่เบิ้งเนาะค่ะ ปูก็บอกว่า ตัววงกลมนี่แหละค่ะ ที่เน้นๆเนาะค่ะได้ฟันธงให้เนาะค่ะก็วงกลมนี่แหละค่ะเนาะปูบอกว่าวงกลมตัวใดออกตัวนั้นเนาะค่ะ พี่น้องค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ